สวัสดีครับพวกผมเป้ใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวมิตซูบิชิไทรทัน เป็นเครื่อง 2005 นะครับ รถคันนี้เป็นปี 2011 นะฮะ เครื่อง 2005 ดีเซลนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ จัดทรงหล่อๆสีดำดุดัน สวยๆเลยโหลด 3 นิ้วทั้งหลังนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ ได้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับเพื่อนๆ นี่เลยสวยๆเลยนะครับ เนี่ยได้ทรงเลย แวบเลยนะครับ เงาวับนะครับ นี่นะครับ ให้เดินดูรอบคันก่อนนะครับ พอดีข้างนอกแดดร้อนขอรีวิวในเต็นท์เลยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่ารถสวย รถสวยเลยนะครับ ได้หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ นี่นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ให้ดูภายใน ภายในสวยนะ กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้หมดทั้งสองบานนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะกำมะหยี่เนาะ นี่ สวยๆได้พวงเป็นพวงมาลัยโมโม่อิตาลีนะครับโมโม่เนาะ3ก้านเนาะ ได้เลยนะหัวเกียร์แต่งมาแล้ว เท่ๆเลย รถคันนี้สวยๆเลยนะจบๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับนี่เลยเนาะ เนี่ยสวยๆคอนโซลไม่มีแตกลายงานะครับทุกอย่างโอเค สวยๆเลย แอร์เย็นนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะ แต่งซิ่งๆนิดๆนะฮะแต่ไม่ได้แต่งเครื่องยนต์นะครับ เสียงนุ่มไพเราะ เดี๋ยวเปิดฝาโปร่งก่อน เดี๋ยวนะผมเหยียบให้ดู ไม่ได้มีควันดงควันดำอะไรปล่อยเขาเรียกอะไรปล่อยหมึกย่างนะฮะ <laughs> นี่ โอเค อ๋อคันหน้าได้เดิมนะครับเพื่อนๆหน้าเดิมนี่ครับพวกคานหน้าเดิมหมดนะครับนี่คนที่พักอยู่ทั้งหมดนะฮะ นี่เนาะ เครื่องเดินเรียบนะครับ ไม่มีไอนะครับเพื่อนๆถือว่าเดินเรียบนะแค่ความมันเร็วนะครับ2,500สวยๆเลยรถคันนี้สวยเลยนะครับ เนี่ยเดินเรียบๆนิ่มๆนี่นะครับผมทุกอย่างโอเคหมดนะฮะ จะได้ครับสวยๆเลย นี่เนาะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์นิ่งๆเลยโอ้สวยรถคันนี้สวย <laughs> ผมขับยังชอบเลย ตาเร่งดีนะครับ เนี่ย เลขไมล์178,000 กิโล นะครับณวันที่ผมรีวิวนะครับ สภาพมันก็ใกล้เคียงกับเลขไมล์นะพูดถึงว่ารถคันนี้ ถือว่าสวยนะครับใช้ได้เลย เนี่ยสวยๆเลยเนี่ยนะครับ ยางผมมาจัดทรงใหม่มันใส่ยางมาไม่สวยผมก็เลยมาใส่เป็น2 3 5 4 5 18โหลด3นิ้วสวยเลยนะครับ เป็นยีราฟแคะนิดๆนะฮะ เอาใจวัยรุ่น นี่ คนขายก็ไม่ได้แก่นะครับ ก็วัยรุ่นพอสมควรนี่นะครับ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ รถคันนี้ขายราคา 129,000 บาทนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับรถมันสวยเนาะราคามันก็มาแพงทั้งนิดนะฮะแต่ว่ากันเลยเนาะเพื่อนๆหากำไรนิดๆหน่อยกับมันเอง นี่นะครับ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 087 581 0863 นะผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการ รถเราตั้งเต็นท์เราเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ